แถว ตรง
วันนี้อากาศร้อนนอกจากขม
ครับนายแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาอะไรเย็นๆดื่มคลายร้อนแถวตลาดบางคนทีแม่ค้าตรงนี้เลยนาย
จริงเหรอ
ครับ
งั้นพาเราไปสิ
เชิญทางนี้นะครับนาย
ขอน้ำตาลสดหนึ่งกระบอกครับ
ได้จ้า
เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลองล่องลอยพริ้วหวานสานมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน ที่ต้องจากลาควันตานิ่มน้อง ไม่ลืมลาสาวแม่กลองต้องทวนหวนมาสักวัน กลิ่นเนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองล่องเรือร่วมกันร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารีเรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อ กับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรมกรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแซม มนรักแม่กลองแทรกแซมคิดถึงพวงแก้มนวลสาวแม่ กลอง เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรมกรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแซม มนรักแม่กลองแทรกแซมคิดถึงพวงแก้มนวลสาวแม่ กลอง
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ แต่ชุดนี้หล่อเลย
วันนี้มาเป็นไอ้นี่ยศอะไรเนี่ย
ยศ เรือเอกครับ
เรือเอกครับผม
ค่ะแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสรายุทธบุญหวาชื่อเล่นชื่ออาร์มครับตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับ
เป็นไงครับอาร์มรู้สึกยังไงครับวันนี้
รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
กดดันไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
ที่กดดันเพราะมาเจอกับโรงเรียนทุ่งสงหรือเปล่า
ก็มีส่วนนะครับเพราะว่า โรงเรียนของเขาก็มีประสบการณ์มาเยอะกว่าเราครับ
อ่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่มาแข่งขันในวันนี้มีการไปขอกำลังใจพี่น้องในตลาดอุตรดิตถ์ด้วย
ใช่ครับก็ไปเดินที่ตลาดครับ แล้วไปเดินขอกำลังใจที่ตลาดอุตรดิตถ์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ให้กำลังใจดีมากเลยครับและวันนั้นวันนั้นเป็น เป็นวันที่ออกอากาศพอดีครับในการแข่งขัน
อ๋อ
อ๋อวันเสาร์พอดี
แหมเหมือนเหมือนไม่ใช่เรตติ้งนะ
เออก็เลยไปเดินที่ตลาดแล้วไปขอกำลังใจ
ใช่ครับ
แล้วได้อะไรมาลูก
ก็ได้น้ำใจนะครับ ได้น้ำใจจากชาวตลาดอุตรดิตถ์มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนที่มอบให้กับพวกเรานะครับใน
โอ้
ใช้ในการแข่งขันรอบต่อไปด้วยครับ
อ๋อสมทบทุนเอาเป็นกองทุนที่มาช่วยทางโรงเรียนเราด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหคนอุตรดิตถ์นี่ใจดีนะ
โอ้ดีเลย อุตรดิตถ์สุโขทัยใจดีหมดนะคะพี่
ครับผมคน
ใกล้ๆกันเอาละค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนทุ่งสงหรือโรงเรียนอุตรดิตถ์ค่ะโรงเรียนไหนจะมีคะแนนนำนะคะตอนนี้ขอเชิญโรงเรียนทุ่งสงนะคะขึ้นบนเวทีค่ะเราไปด้านโน้นค่ะ
เชิญเลยครับเราขยับมาทางนี้นิดหนึ่งลูก